ก็อันนี้เรากลับมาคุยกันต่อเมื่อกี้นี้ตอนนี้เราทุกคนต่างพูดเล่าเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ แล้ว เล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆทุกคนแล้วว่า ทุกคนโดนอะไรมาบ้างคราวนี้พอถึงว่ารถมันดีแล้ว เราอยากรู้ว่าทุกคนเรามีการขี่รถมีการออกทริป มีการแบบนัดเจอนัดพบกันบ้างไหมดีกว่า เอาเริ่มต้นหัวโจกก่อนเลยช่าง
ครับผมส่วนใหญ่ของผมก็จะมีจัดทริปไป
เป็นไงบ้าง
ตามงานต่างๆบ้างแล้วก็จะจัดทริปขี่รถเล่นกันวันเสาร์บ้าง
ก็คือในแก๊งของสองล้อ
ขับสองล้อ
ขับ
ใช่
เนี่ยครับ
สองล้อ
ขับสองล้อเนี่ย
ใช่
แล้วมีแจมกับสระบุรีมีไหมครับ
สระบุรีมีก็ขี่ไปน่านขี่จากสระบุรีไปน่านไปกลับน่าน
ว้าว กี่คนกี่คันแล้วก็หลายๆกลุ่มรวมกันน่ะเหรอ
ก็หลายๆกลุ่มรวมกันทั้งหมดตอนนั้นก็ไปประมาณ15คัน
เป็นไงบ้างพี่ประสบการณ์ในการขี่ยาวๆอย่างนั้น
ขี่ยาวๆถ้าเกิดรถเรา พร้อมนะมันก็แค่ยางรั่วโซ่ขาด
แค่นั้นจริงๆน้ำมันหมด
แค่นั้นจริงๆ น้ำมันหมด
น้ำมันหมดยางรั่วโซ่ขาด
อ่า ใช่แล้วหลง
ยางแตก
หลงกัน
หลงกัน
หลงกันแค่นั้นปัญหาไม่มีแค่นั้นนะเวลาเราออกทริป
ไอ้ที่หลงนี่คือแวะไป ตี
ว่า
อะไรก่อนหรือเปล่าเลยหลง
ไม่ บางทีคือ
ซื้อกะหรี่ปั๊บ
แยก <laughs> ซื้อ
เขาบอกสระบุรีอะ
สระบุรี
เนี่ยพานอกเรื่อง
กะหรี่ปั๊บดัง
ต่อผมหยอกพี่
หยอกหยอกนะ
ซื้อกะหรี่ปั๊บพี่เอบอก
ซื้อกะหรี่ปั๊บที่นู่นไม่มีเราขึ้นเหนือเนาะ
ขาวหน้ากะหรี่
อืม
เราขึ้นเหนือก็
ปั๊บขาวมาก
ส่วนมากก็ปัญหาเรื่องรถก็มีแค่นี้แหละยางรั่ว
อืม
โซ่ขาด
มีโซ่ขาด
โซ่ขาดยางรั่ว
งั้นนี้เอา ในฐานะคนขี่รถออกทริปบ่อยๆ ผมอยากให้แนะนำว่าอย่างแรกเลยคือของพี่เอแล้วกัน
อ่า
สมมติถ้าเราจะขี่รถออกทริปไปไกลๆ
ครับ
เราควรต้องเตรียมอะไรไว้บ้างพี่
ก็หัวเทียนกระดาษทราย
หัวเทียนกระดาษทรายบล็อกหัวเทียนด้วยเพราะเตรียมทุกอย่างยกเว้นบล็อก
อ่า บล็อกหัวเทียน เออบล็อก <laughs> หัวเทียนกระดาษทราย
อย่างใน
ก็ยางใน
เครื่องมือ
เครื่องมือเบื้องต้น
มีอยู่แล้วมีอยู่
เบื้องต้น
จริงๆแล้วเราก็มีประแจไม่กี่ตัวหรอกครับแต่ก็12
ในกระเป๋าแล้ว
14
17ด้วยเผื่อไว้
17ด้วยเผื่อไว้
หรือไม่ก็งั้นก็ต้องแกะล้อก็ต้องมี22ไปเผื่อไว้ด้วย
อ่า แต่มีประสบการณ์
ทีมล็อกเอาอยู่
ลูกลอย
ลูกลอยค้าง
ลูก ลูกลอยลูกลอยรั่ว
รั่ว
อ่า
ลูกลอยรั่วลูกลอยรั่วแล้วเราทำไงเราก็จะเอาผงซักฟอกผสมกับกาวร้อน
กาช้าง กา
กาวร้อนที่เราสามารถซื้อได้ในเซเว่นอยู่แล้วแล้วก็เอามาแปะเอามาทา
อ่า
มันก็ไปได้นะจบได้
แต่ทั้งนี้นั้นคือต้องเอาน้ำมันออกจากลูกลอยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเอารถมาออกเช็ดให้แห้งเช็ดให้แห้งเ
อ่า
แต่ให้มันเอาออกก่อนเพราะบางทีเนี่ยอยู่ดีมันมีน้ำอยู่
ช็ดให้แห้ง ใช่ อ่าใช่
จะไปอุดเลยก็ไม่ได้เพราะมันก็จะถ่วงอีก
ไม่ได้ไม่ได้ มันก็จะจมเออนั่นแหละ นี่แหละคือประสบการณ์เด็ดๆเลยวิธีการซ่อมเอาตัวเองรอด
วิธีการซ่อม
อืม
ถังน้ำมันรั่ว
เออ
เราจะมา
ก็สบู่เลย
ใช่
ยืมใครบ้านใครก็ได้
ใช่
ใช่
รูดเลยเอาที่ใช้แล้วด้วยนะของใหม่ไม่ได้
ใช่ ใช่แล้วใช่
นี่เด็ก
<laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่ง การที่เราขี่รถหมูเนี่ย เราอย่าบรรทุกหนักข้างหลังเยอะ เวลาไปทางเหนือเนี่ยทาง
หน้ามันจะเบา
หน้ามันจะเบา ก็จะมีประสบการณ์ของพี่รักให้พี่รักเล่าแล้วกัน
ยังไงพี่
ว่าขึ้นเนินรักไทยแล้วทำไมท่อดาบหัก วันนั้นอ่ะเพราะอะไร
เพราะว่าบรรทุกแฟนด้วย
อ่า
สัมภาระด้วยแล้วมัน
อืม
เอาละแฟนเป็นภาระ
เดินชัน ไม่ใช่ภาระ คันอื่นเป็น
อ่า
กันเลย
ภาระ
อ๋อ
อ่า
พอดีจังหวะ เร่งไงพอยกปุ๊บหน้าเนินชัน
ขึ้นเนินชัน ขึ้นเนินชัน
หน้าก็ลอยเลย
ยก
หน้า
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 ลอย
ลอย
คว่ำเลย
ก็พลิกคว่ำก็ท่อดาบข้างซ้ายเนาะ
ท่อดับข้างซ้ายจิ้มพื้นแล้ว
อืม
จิ้มหัก
หักเลย
โอ้โ
โอ้โห
ก็คือพับอะแต่ขี่ได้ขี่กลับได้
ห
อ่าเสียงก็จะแปลกๆหน่อย
สรุปปัญหาง่ายๆคือบรรทุกถ่วงหลังเยอะเกินไป
อ่า
นั่นแหละครับ
ทุกคันแหละผมว่าทุกคันแหละ
จะเป็นอย่างนั้น
ใช่เพราะรถมัน
ทุกคันบางคนแบบเน้นเดินทางก็จะ มีตะแกรง
นึกว่าย้ายบ้าน
วางของวางอะไรนั้นแล้วบวกกับคนซ้อนด้วยอีก
เราอยากจะบอกให้รู้นะว่าทำไมถึงโซ่ขาด เราใส่กิ๊บตรงข้อต่อโซ่กลับด้าน
ทางไหน
ทางไหน
อืม
เวลามันกระชากแล้วมันจะเปิดเสร็จปุ๊บมันเด้งหลุดออกไป
จริงๆเนี่ยทริคพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของคนที่เล่นแต่มันไม่ปกติแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มองข้ามของคนหลายๆคนที่แม้กระทั่งช่างเองที่เลือกที่จะใส่แบบ
อ่า เออ ใช่
ใช่
ใส่ไม่ระวังให้เรา
ใช่
บางที
ก็
เราไปเปลี่ยนโซ่อะให้ช่างทำอะ
อ่าเจ้าของไม่ได้ทำ
ไม่ทันได้ดูหรอก
อืม
แต่ว่าก็ดูซะหน่อยถ้านั้นฟังเทปนี้แล้วจากพี่เอแล้วก็ฟังซะหน่อยนึงว่า
ใช่
อีกนิดนึง
ไอ้ทางไหนคือถ้าหมุนอย่างเงี้ยก็ให้สวนซะ
เออ ใช่ ใช่สวนซะ
ให้สวนซะ
แล้วก็อีกนิดนึงก็คือ เวลาเราออกทริปนะ ทุกคนบอกว่าค่อยๆไป
อืม
ค่อยๆไปแต่ทุกคนแม่งก็ซัดหมดปอกทุกคน
อ่า
แล้วเป็นไงอ่ะ
ก็เรียบร้อยสูบติด
ติด วิธีแก้ไข
อืม
เติมออโตลูปเข้าไปในถังน้ำมันสักประมาณเต็มถังสัก2
อ่า
ฝา
อืม
อ่า
ก็จะรอดนะก็จะรอด
นั่น อันนี้ก็คือทั่วไปปกติอาจจะมีควันบ้างหลังจากที่จบทริปนิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวมันก็หายไป
เออ ใช่นิดๆหน่อยๆ ใช่ จะหายไป
แต่ว่าก็มันก็มีวิธีอีกหนึ่งก็คือหัวเชื้อหลอดละ10 บาท
อ่า
หัวเชื้อก็ได้
หลอดละ10 บาทก็ซัดไปหมดหลอดแล้วเติมน้ำมันให้เต็มถังซะ
ใช่
ควันขโมงหน่อยแต่ ก็
ไม่ติด
มันก็คุ้มอ่ะ
คุ้มไม่ติด
อืม
มันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดบางคนแบบตกใจว่าสี่จังหวะมีควัน
ใช่ ใช่ อ่า
อืม
ก็
หลวมนึกกันหลวม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันหมดไปก็หมดในถังนั่นแหละอะไรเงี้ยนะอย่างนั้นก็ได้ข้อดีแล้วคราวนี้มาพี่ยัน
นึกว่าหลวม ใช่
เป็นไงบ้างพี่ได้ขี่ได้เคยไปไหนบ้างปะ
ไม่นี่
ก็เพิ่งไปมากันมา
ชีวิตจริง
ที่ไหน
งาน
ระยองไง
ชีวิตจริงเหมือนดราม่า
ระยองงาน
ชีวิตจริงเหมือนดราม่าก็เพิ่งได้ไป
เป็นไงบ้าง ชลบุรีระยองไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลเราไม่ค่อยได้ไปอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่ไกลไม่ไกล
เวลาด้วยเวลานะ
ทำงานด้วย
เราทำงานด้วยเวลา
แต่ชีวิตจริงเขาใช้ไปทำงานนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
ขี่ทุกวัน
อันนี้
นี่เขาขี่
daily เลยสลับบันขับ
นั่น เขาใช้ทำงาน
งั้นเดี๋ยวขอถาม
ใช้ให้คุ้ม
ในมุมที่คนใช้งานทุกวันคือหลายๆครั้งที่เราได้ยินตลอดเวลาว่าเฮ้ยรถเก่าเหรอ แม่งใช้งานจริงไม่ได้หรอกมันขี่ไม่ได้จริงหรอก
อืม
นี่
แม่งขี่เฉพาะ ออกงานนั่นแหละแล้วก็กลับมาเสียใช้งานจริงนี่ตายแน่เป็นไงบ้างพี่อย่างนี้
ผมบอกว่าสามหลักไฟ หลักไฟฟ้าเนี่ย
เสียหลักที่ 3
แข่ง เขียนหลักที่สามเห็นไหมเออ
ไม่ใช่ พูดเล่น
ไม่หรอกเราก็พูดแบบ
นี่เรื่องจริงอะ
ง่ายๆคือถ้า อย่างที่บอกว่าถ้าคุณ ไม่ใช่ในแนวทางนี้
อืม
คุณก็ไม่ควรจะมาพูด
อืม
เรื่องหนึ่งคือ อย่างที่เราพูดกันว่าถ้าคุณไม่เล่นแนวนี้คุณไม่รู้แล้วคุณจะพูดกับผมทำไม
อ่า
เหมือนกับ พูดให้คนไม่รู้อะ
เขาไม่มีการเข้าใจหรอก
เรารู้คลาสสิกกันเหมือนกันว่าทำไมเราต้องมานั่งคุยกันวันนี้
อืม
มีคนเล่นรถใหม่มาไหมล่ะ
อืม
ไม่มี
พอเจอคำพูดให้กลัว
นั่นไง ผมถึงบอกว่ารถเป็นเก่านะ ผมก็จะพูดกับคนที่เล่นรถเก่ากับผม
อืม
หลายคนถามว่าพี่ขับมาได้ไงขับมาได้อยู่แล้ว
รถเก่าทำไม่จบรถเก่าไม่อะไรมันไม่มีแล้วอะไรแล้ว
แล้วเคยเชื่อไหมว่าทุกครั้งที่เขาเห็นผมขับเขาบอกว่าซื้อมาซ่อม ผมก็ตอบคำเดียว
อ่า
ซื้อมาซ่อมจริงๆมันคือเรื่องจริงคือซื้อมาซ่อม
จริง อืม
เพราะรถมันเก่า
อืม
แต่ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่ชอบ คุณก็ไปอยู่ในโลกของคุณผมอยู่ในโลกของผม
อืม
อ่า
ผมเติมเต็มในส่วนที่ผมมี
อืม
ทุกวันนี้เขาเรียกว่า time machine ใช่ไหม
อ่า
หมูมันกี่ปีแล้วล่ะ
อ่า
CB มันกี่ปีแล้วล่ะ
ไม่ได้60แล้วเหมือนนะเล่นไปนะหมูนะ
ใช่ไง
ถึงนะถึงนะ 60ได้
แต่ผมเอามันกลับมา ขับในยุคผมอะ
เกิน
ยุคที่พ่อแม่เราไม่เคยแบบ
เกินบางคันก็เกิน
เขาอยากได้แต่
นะเกิน
62
เกินนะ
เขามีไม่ได้อย่างเงี้ย
1959
1959นะ
เออ 59
ผมว่ามันเกินนะ
นี่มัน2022
เออมันเกินแล้ว
นานครับนานเขาเรียกว่า time machine
นาน เกิน 60นะ
คือเราย้อนเวลามาขับในณเวลาปัจจุบันที่มันเป็น เอาเรื่องของโบราณมาขับในยุคของปัจจุบัน
อืม
ผมเปรียบเทียบว่า ผมขับไปตอนนี้ผมขับในพัทยาถามว่าผมขับรถใน60 ปีของพัทยากับพัทยาตอนนี้มองภาพไหมมันคือ2ไทม์ไลน์ที่มันทับซ้อนกันอยู่
อ่า
อืม
เรามองภาพนะ เคยกลับไปดูภาพที่เขาบอกว่านี่คือพัทยาเมื่อ60
พัทยา
ปีที่แล้ว
ถูกต้อง
อืม
แต่ผมเอา ไอ้60 ปีที่แล้วเนี่ย
มาขับอยู่ในปัจจุบัน
มาขับกับเวลาในปัจจุบันน่ะ
อ่า
อืม
คุณลองคิดภาพว่า ผมเอาอดีตมาอยู่ในปัจจุบันน่ะ
อืม
เออ time machine ไง
คุณไม่มองว้าวหรือว่าเอ้ยมึงทำได้ยังไงคุณไม่มองในมุมที่มันเป็นเชิงบวก
อืม
และคำถามคือ ผมพูดถึงเรื่องหมูไม่ว่าจะ CB ก็แล้วแต่คุณพยายามทำให้เหมือนรถใหม่ใช่ไหมแต่มันก็ไม่เหมือน
อืม
โดยทริคของมันโดยเรื่องของ
วัด นวัตกรรมต่างๆยนตกรรมอืม
นวัตกรรมที่มันย้อนกลับไปที่มันมีไม่มีระบบไฟฟ้าอย่างที่เราคุยกันก่อนนี่ว่าถ้าเมื่อไหร่ รถหมูพวกเนี้ยมันมีชิป
อืม
ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมก็ต้องชิปอยู่แล้วกับท่านขาวอมชมพูใช่ไหม
อืม
เขาก็จะว่าตอนเนี้ย ชิปมันช็อต
อ่า
<laughs> ชิบหายหมดแล้ว
กลายเป็นอะไร <laughs> นั่นไง
นั่นแหละ
ก็กลายเป็นชิปหายเลยเนี่ย
ชิบหายแล้วทุกวันนี้
อืม
ไม่ต้องขี่แล้วรถเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า นะ
มันเป็นเรื่องได้อย่างผมมองว่าเป็นเรื่องของศิลปะนะไอ้คาร์บูเรเตอร์เนี่ย
อืม อืม
มองเหมือนผมนะมองเหมือนผม
นะ
ผมมองว่าคาร์บูเรเตอร์เป็นอะไรที่แบบมันเสน่ห์
อืม
เออ
มันมีอ่ะ
ใช่
มันไม่ต้องเสียบปลั๊ก
มันอาจจะดูแลง่ายกว่าด้วยซ้ำเอาจริงๆ
เออ
ถ้ารู้จักมัน
แต่ผมมองเป็นอย่างนั้น
ก็นี่ไง CB 72จอดมา3 ปี
อ่านี่ผมได้เห็นแล้ว
สตาร์ทสตาร์ทแป๊บเดียวติดเลย
อืม
ทีเดียวด้วย
เออ
เปลี่ยนแบตลูกหนึ่ง
เปลี่ยนแบตลูกหนึ่ง
มันธรรมดาอยู่แล้วไปแบบก็จบเลย
นะ
เออจบเลย
พี่เกียงเป็นไงบ้างพี่มีอะไรจะบอกน้องๆบ้าง
ครับ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าขี่น้อย
อืม
คือเหมือนเรามีเพื่อรำลึกถึงสิ่งที่เล่าให้ฟัง
อ่า
แต่หลังนี้หลังจากเกษียณแล้วอ่ะก็เริ่มมาขี่ละ
อ่า
ที่พอเริ่มมาขี่ก็จะเจอ เจอว่ารถแต่ละคันมันมี character
อ่า
อย่าง CB 450ที่ ช่างจีเขาจัดการให้จนขี่ได้เนี่ย
อืม
คันนั้นของเขาคือเมื่อเจอความชื้นเจอฝนเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าเดิมมันเป็นทองขาวใช่ไหม มันจะมีปัญหาทันทีเลยมันจะสะดุด
ชื้นบ้างอะไรบ้าง
ทองขาวใช่ ตอนนี้ก็ ไปให้ช่างที่โคราชก็เปลี่ยนเป็นของเด
CDI
CDI
น่าใช่ใส่ของเดน่าเข้าไป
อืม
พันคอยใหม่แล้วก็ใส่เดน่าเข้าไปแทนทองขาว
เดน่าเดโทน่า
เดโทน่า
อืม
คอยส่วนคอยเดโทน่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่จีทำให้แล้วตรงคอยนะ
อืม
ส่วนหน้าทองขาวเพิ่งไปเปลี่ยนมาเพราะว่าเจอปัญหานี่แหละเจอความชื้นหน่อยก็ขี่ไม่สนุก
อ่า ก็คือมีการเปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงทำให้
ทำให้มันขี่ได้ใช่
ทำให้มันขี่ได้
มันเข้า
ให้เทคโนโลยี
ใช่
ดูแลการดูแลเนาะ
บางอย่างเข้าไปอยู่
การดูแลในยุคปัจจุบันให้ได้ไง
ในรูปร่างแบบเนี้ยรูปร่างในที่เป็นอดีต
อืม
เอาเทคโนโลยีเข้าไปใส่ให้มันบ้างเพื่อให้เราขี่แบบมั่นคงปลอดภัย
อ่า
มั่นใจคือไปแล้วไม่ต้องไปตายกลางทางอะไรประมาณนั้น
ดีกว่านะอันนั้นก็ตอนนี้เราก็ได้ข้อคิดกันหลายๆมุม
ใช่ <laughs>
ก็สุดท้ายฝากอะไรหน่อยดีกว่ามาท่านที่ชมรายการอยู่ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้เดี๋ยวก่อนที่จะจบเบรกกันไปนะครับผมอยากให้พี่เอนะครับส่งท้ายกันหน่อยเลยด้วยข้อคิดแล้วก็คำแนะนำดีๆให้กับคนที่ ดูรายการหรือเพิ่งเข้ามาหลงเข้ามาดูว่าถ้าเกิดคิดจะเล่นรถอยู่หรือกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่พี่เอแนะนำนิดนึงมีอะไรบ้างข้อคิด
ก็สำหรับคนที่กำลังเข้ามาศึกษาและเรียนรู้แล้วก็จะเริ่มต้นกับรถ คลาสสิกนะครับ ก็ขอให้ศึกษาหาความรู้จากเทปเก่าๆของตั้มเขานะครับ แล้วก็อย่าไปกลัวครับ สุดท้ายแล้วใจคุณอยู่ที่ไหน มันก็จะได้ตรงนั้นแหละครับสำหรับรถคลาสสิกนะครับ ผมมีแค่นี้นะครับ
สุดท้ายนี้นะครับงั้นก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักๆของรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒินนทบุรีจานิวบ้านสะสม วีเรเบอร์แล้วก็สุขติครับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูภาพสวยๆวันนี้เราจะไปขี่รถกันเนาะ
ครับ
เราจะไปขี่รถเล่นกันแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บวิวสวยๆให้ท่านผู้ชมฝากดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างไปวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ